สวัสดีค่ะ ไปชมลิงที่วัดกู่พระโกนาจังหวัดร้อยเอ็ดกันนะคะ
ไก่
โก
คนเยอะนะเนี่ย โอ้โหต้นยาง เยอะมาก
ตัวจะเอาอะไรลงไปได้ลูก
นะไม่ได้เปิด
ลิงมันแย่งนะ
กระเป๋ากระเป๋า
นอนเรียงกำแพงเต็มนั่นนะมันก็ย้ายกี้นะนี่นะ
จะลงไหมปะไม่ลงอะนะ
นี่นะนี่นะ นี่นะ
ว่ายบนรถเลยเนี่ย ตรงนู้นก็เยอะไหม
เดี๋ยวมันจะวิ่งมา
ไม่ใช่นี่มันถอดเถิดหลังคา
อ้าวไม่ได้ไหว้ในวัดเหรอ
เราลงไปดูได้
แล้วเข้าไปในตัววัดสิแล้วตรงนี้เราค่อยถ่ายแบบกระจก
เขากำลังขายอาหารลิงนี่
เนี่ยก็ลงไปมันอุ้ยแต่มันแย่งนะดูดิ
ใช
อืม่
แย่งจากมือเด็กคนนั้นเลยอะ
อันตรายเลย
เราไม่ต้องให้เลยนะ
ไม่เอาอะ
เราดูเฉยพอ
ในวัดก็ไม่ได้ถูกในวัดก็ลิงเยอะ
เราขับไปตรงนู้นเลยคนก็เยอะลูกไม่ไปหรอกนะ
เหรอ
ขับไปดูแล้วก็
มาว่าเฉย
กลัว ขับไปได้เหรอจะทับมันไหมเนี่ย
ได้ได้ไม่ทับหรอก
มันหนีนะ
วิดูดิแม่ลูกอ่ะ นี่ยายดูดิ
ได้ลูกมาก
ใส่หลังเลย นี่จะอันน่ะเนี่ยลูกใส่หลัง
มาลูก
เปิดหลังเลย
หลังของหน้าของพ่อกับปุ้น
มันไม่หนีอะพ่อ
หนีหนี
จ้องเลย หลัง
หืม
อยู่ปุ้นจ้องตรงนี้
เนาะ
บางตัวก็ไว้ปุ้นจ้อง
ฮะ
นักลูกมันจะตายมันเอาไปตัวให้หมดไปไหน
ขึ้นแล้ว แย่งลูกกัน
นั่นลูกกันยายนั่นนั่นนั่นนะเล่น
ไปกระจกก็ไม่ได้นะลูก
เปิดก็ขึ้นมาเลยอ่ะ
โอ้ดูมันขี่กันโอ้มันมีลูกด้วยเหรอ
มันแย่งลูกกันไง
มันมีลูก
ลูกไป
วัดกู่พระโกนาอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ตอนที่ไปหาหลานขวัญข้าวเมื่อตอนเข้าพรรษาที่ผ่านมาค่ะ วัดนี้มีต้นยางนาเยอะมากค่ะ ร่มรื่นนะคะ เลยเป็นที่อยู่ของลิง ลิงเยอะมากๆเลยค่ะ พี่น้องทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ ซุกซนมากๆ ถ้าเรามาจอดรถที่นี่เราต้องระวังนะคะ เขาจะปีนหลังคารถนะคะ มีของไหลรื้อกระจุยกระจายนะคะ แล้วยางขอบรถเรานะคะ เขาจะลื้อออกมาเล่น เราต้องคอยเฝ้ารถไว้นะคะ ถือไม้อันนึงคอยขู่นะคะ ไม่ได้ตีจริงๆค่ะ แกล้งตีอากาศตีอะไรอย่างเงี้ยขู่เขา เขาก็จะวิ่งไปวิ่งมา เยอะจริงๆค่ะ โอ้โห เนี่ยต้นยางนาต้นใหญ่ต้นเล็ก เยอะมากๆเลยค่ะพี่น้อง สวยงามและร่มรื่นมากเลยนะคะ ไปชมความสุขสนของเจ้าลิงน้อยกันค่ะ
มันก็คงระวัง
เปิดกระจกมันคงไม่มาหรอกเปิดกระจกถ่ายดิลูก ไกลๆอย่างเงี้ย ยี่น่ารักจังเลย ดูแล้วดิไม่ไรหรอกตรงเนี้ย ถ้าเราไม่มีอาหารเขาไม่แย่ง ทำไมลิงต้องตูดแดงด้วย
อาหารเท่าไหร่อ่ะ ถูกเท่าไหร่คะ20เหรอ เอาก็ได้นะ
เฮ้ยตัวนี้กำลังท้องเหรอ
มาลอกเองเหรอ
อย่างนี้เขาท้องเหรอ
ใช่มาลอกเองเหรอ
ไม่เป็นไรปอกเองจ้าให้ปอกเองเดี๋ยวให้ปอกเอง
จิมมี่อ๋อ อะลูก
น่ะ
เฮ้ย น่ารักอ่ะว่ายยัง
ปอกกินเลย
ขอบคุณค่ะเฮ้ยขึ้นหลังรถละ หลังคารถละ
อืม
เขาจะมานี่ไง
หนึ่งตัว
โอ้ยให้ตรงนี้ก็ได้
ตูน ดูนี่
นี่นี่นี่ ให้เขาตัวนี้ก่อน
เฮ้ยอยู่บนหลังรถเลย
อุ้ยเขาจะแย่งกันไหมอ่ะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ตาเอ๋
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ตูนเลย
ให้ตัวนี้ไปเลยลูกอ่ะ
ขึ้นรถแล้วเอาไปลงข้างล่าง จะได้ไม่ขึ้นรถ
เกิดการหยุมหัวกันแล้วจ้าหนึ่ง
ตูน
ชอบอย่างเงี้ยไอ้นี่เล่นยางเลยว่า
คุณหนูหิวไหม แกะเป็นด้วยอ๋อโทนี่
นี่ ตัวนี้ป้าเขาเรียกโทนี่ อ้วนน่ะ
อุ้ยเก่งด้วย
เขาท้องหรือเปล่า ทำไมเขาตัวอ้วนนะ
อ๋อเราต้องแกะให้เขาเหรอ
เขาแกะเอง
แกเอง
อ๋อ เมื่อกี้เกือบเกิดการหยุมหัวกัน
นี่ อ๋อ
เองเดี๋ยวให้ปอกเอง
อะลูก
น่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะว่ายยัง
จุ๊บเก่งมาก
ปอกกินเลย
อุ้ยเก่งด้วยแกะเป็นด้วย
ตัวนี้ชื่ออะไรนะเขาพูดเมื่อกี้โทนี่
ตัวนี้คนนิ่งเลยชื่ออะไรนะ
โทนี่
โพนี่
ใช่
โอ้ชื่อน่ารักจังเลยลูก
สวัสดีค่ะโทนี่
แกะเป็นด้วยอ๋อโทนี่
ตัวนี้ป้าเขาเรียกโทนี่
แป๊บนึงให้น้องก่อน กลัวดิเขากลัวเราไปแยกลูกเขา
เอ๊ะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ให้น้อง อ่ะโทนี่เอา ให้ลูกเขาก่อนลูกอ่ะหนูเอาไปลูกเออ
เนี่ยมันชอบไปเนี่ยมันมียางใหม่
เออมันแก่ ยาก รถถอยหน่อยลูกรถ อีตัวนี้ขึ้นที่อยู่บนหลังรถตลอดเลย
อยู่หัวกันละหนึ่ง
เดี๋ยวนี่ ไอ้จอมซน
อยู่หัวกันละหนึ่ง โอ้ยลืมถ่ายตอนพ่อเนี่ย
พ่อให้เร็วไป
หมดแล้วเหรอ
เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อ๋อจริงๆเราพกกล้วยไปเองก็ได้นะ
ใช่ ร่มรื่นมากในวัด เผลอไม่ได้แล้วลูก ยายไม่ลงมาเลยเหรอยาย ยาย
เอาอยู่หัวกันไม่ได้ลูก
ยายลงมากันจะเป็นหยัง
แอะแอะแอะ เผลอไม่ได้แกะยาง ซนมากลูก หมดเลย โอ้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  กัดกัน
กัดกันเหรอ
ใช่
เอาอาหารมาที่ สักถุงคนกิน
โทนี่อะ
ไม่กินเลยเนาะ
อะอะ อะหนู
พอมันตีกัน
อะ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  อะ
ตีกันใหญ่เลยนะทางโน้นอ่ะ แหมลูกเล็กขึ้นหลัง
ถ่ายวิดีโอโอ้เดี๋ยวยาอีก
ไม่ได้
อะอะ
แย่งไง
อะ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 
นั่นแหละ ไม่รู้ตัวเลยนะเรากำลังนี่กันวิ่งมาเลย
แต่ก็ยังไม่แสบเข้าไปลพบุรีลพบุรีแสบกว่านี้
พอไปดิ อ่ะหนูอ่ะ
หนูเล็ก
มันให้ยากอะเป็นแบบเนี้ยอ่ะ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 
มันเป็นเจ้าพ่อไงลูกคนแก่คนแก่นี่ไงมันวัวตัวนู้น
ฉันเห็นนะฉันเห็นนะ
หมดแล้วลงมาพอยืดแข้งยืดขากัน วันนี้ยายลิงน้อยนี่นะนี่นะนี่นะ
เมเรา
เอ้ยจ้องหน้ายาย
จ้องหน้าเลย
ลิงน้อย
กินกล้วยเหรอไม่มีเดี๋ยว
อุ้ย
เอามาก่อน
ดูดูดู
โอ้ยเยอะเลย
นี่
มันจะไปแกะลายนี่แกะ
มันจะไปแก้ขอบยางนี่ยายมันม่วน
โคตรซนเลย
ดะนั่นคืนก็ไม่บุละ
มันจะเนี่ยมันชอบไปเนี่ย
ตัวน้อย ตัวนี้หนึ่ง เขาถึงว่าลิงเนาะซน ดูดูดูไอ้ตัวเล็ก ตาเอปานุ่น โอ้ยโอ้ย โอ้ยกัดกันตรงปลายไม้ด้วย ลิงน้อย โอ้
ไม่เดี๋ยวมันมาแกะยางนะลูก
มันมาแกะยางรถ
ชอบมาแกะ
อ๋อเขาหนูยัง
ตอนนี้ให้ยาย
เสียยาไปเลย
พ่อ
โทนี่โทนี่ โทนี่จ๋า
พ่อ หลังรถไง
แล้วไปแล้ว
ยาย
เออ
ถือดี
กระเป๋ายายเอามาวาง
บอกแล้วไปถือล่อหันกา
รวยทั้งถุงเลยนะไวจัง
บอกแล้วมันขโมยไปเลย
เงื้อง่าง่าบ่ได้หรอก
ไม่ต้องไปแย่งมันพ่อเรามีอันนึง
เอาไปเลยเอาไปเลย
ไปถุงนึง
โอ้
พ่อแกถุงนี้
มันก็ตักไปอย่างนิ่มๆนะลูก
เอากระเป๋าค่อยๆให้
ลงไป ไป ลงลง
มาตีนะ
ใต้ท้องรถเต็มเลย
โอ้ยเนี่ยไอ้นั่นมันเอากระถุงกระดาษใครไม่เก็บให้ดีๆดูเลย อ๋อมันมีอยู่ในนั้นเลยดิ มันคาบไปอ่ะ มันก็ทะเลาะไม่มันมีอยู่ข้างในเหรอ
ไปเล่นเอาไปเล่น มันแย่งกัน โอ้ย โอ้เลี้ยงไปทั้งถุงเลยแม่
จ้า
อันนี้อิงแอบกันอยู่สองแม่ลูก
จ้า
เขากลัวเราจะเอาลูกเขาเนาะเห็นปะ
จ้าจ้า
เจ้าพ่อไงลูก
ฉันเห็นนะฉันเห็นนะ
แกะ นี่มันแล้ววัวตัวนู้น
ฉันเห็นนะ โทนี่
นั่งลงมาถ่ายรูปหน่อย
อุ้ยมาร้องเหรอ มาร้องเป็นด้วยเหรอ
เป็นกำลังแก๊ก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 
ไอ้มันแกมันจะขโมยพ่อหนูเห็นอีตัวเล็กอ่ะ
แต่มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
อยู่ฟังปุ่นก็มียายนักกะ อยู่บนก็ไม่ ฮัลโหล
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
ลิงแจ๊กแจ๊กแจ๊กทีขวัญข้าวร้องเอ้ยอย่าไปทำน้องเอ้ย
โทนี่
แม่อันนี้รีบไปหาแม่ โอ้หันไหมมันตบเอาเลยนะ
อุ้ยมันกองหมดตรงนี้หนูก็มากินสิลูก มีตั้งเยอะ
รับเอาเลย
ดะ
นั่นกลัว
อ๋อลิงน้อยมันท้องแจ๊กแจ๊กแจ๊ก เนี่ย
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
อ๋อลิงมันไม่ตายใช่ไหม กินสบายใจเถอะยายแย่งไปจากยายก็คือไม่หันไปไหนเลยก็ให้มันแย่ง
เนี่ย มือมันเอาไปอย่างนิ่มๆ
อันนี้ห้ามจอดด้วยกันเนี่ย มันของหลังเต็มเลย
สวัสดีค่ะ ตูนดูดิ ดูดิเขามามองกล้องกับตูน
เรามองกล้องด้วยถ่ายด้วยถ่ายด้วย
สงสัย เดี๋ยว
เขากลัวเลยแม่เขา
แน่แน่เห็นแล้ว
ลูก
เห็นปะ อุ้มลูก
มาดึงยางด้วย ตัวนี้แล้วมันชอบจริงๆมันหอม
แฮะ แสดงว่ามันชอบกล้วยมากกว่า
หอมยาง
ตัวนี้ตัวเล็กๆมันชอบขึ้นต้นไม้
มันชอบเม็ดบัว
ก็มันไม่กินเลยเนี่ยเต็มเลยอ๋อ
แน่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 ไอ้กูฟัง
เดี๋ยวมันก็กินนะมันแกะอยู่ ใช่ มันแกะอยู่เนาะยายเนาะ
เพลิดเพลินให้อาหารลิงดูลิงไปนะคะ ถึงเวลากลับบ้านแล้ว ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย